ตอนที่165เหนือฟ้าใต้หล้า มีเพียงข้าผู้เหนือใคร นายท่านบอกว่าจะจับแกมาไถ่ข้อมูลน่ะสิ เพราะงั้นยังไม่ได้ฆ่าหรอกนะ แค่ตั้งใจให้ป้องกันการโจมตีได้แค่นิดหน่อย แต่กลับมาดีใจโดยที่ไม่รู้อะไรสักนิด ถ้างั้นนาซึนะเพื่อที่จะจับกุมตัวเจ้านั่น เอ้ย ข้า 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 กล้ามาดูถูกข้างั้นเหรอ นางเด็กปากดี อย่าได้ใจไปหน่อยเลย ไอเด็กเวรเอ้ย ฮะ ฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากถูกจับงั้นเหรอ ไม่ใช่ หลอมรวมเป็นหนึ่ง ดูดดับเข้าไปในร่างงั้นเหรอ แล้วนั่น เหนือฟ้าใต้หล้า มีเพียงข้าผู้เหนือใคร อะไรน่ะ อยู่ๆร่างกายก็หนักขึ้นมา อยู่ๆก็ไม่มีแรง นาซึนะก็ด้วยสินะ status ของพวกเราลดลงงั้นเหรอ รู้ตัวแล้วสินะ skill เหนือฟ้าใต้หล้ามีเพียงข้าผู้เหนือใคร จะบังคับให้ลด status ของอีกฝ่ายให้ต่ำลง และเพิ่ม status ของพวกพ้องและรวมถึงผู้ใช้ให้ถึงขีดสุด ยิ่งไปกว่านั้น <laughs> โดย skill หลอมรวมเป็นหนึ่งทำให้ข้าและดาบภูตหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง เพราะงั้นข้าถึงได้ดึงพลังของดาบภูตออกมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สอง skill งั้นเหรอ ได้ยังไงน่ะ หนึ่งคนควรจะมี skill แค่หนึ่งไม่ใช่เหรอ <laughs> ไอ้พวกโง่เขลาบอปัญญาเอ๋ย เพราะในโลกใบนี้มีเพียงข้าที่ถือครองความสามารถสอง skill นะสิ ตอนที่166ไร้ขอบเขต ความสามารถสอง skill งั้นเหรอ ใช่แล้ว เพราะข้าคือตัวตนที่แสนพิเศษยังไงล่ะ ตัวประกอบปาซิปาโซอย่างพวกแกมันต่างกับข้าอยู่แล้ว รีบมาตายด้วยมือของข้า และกลายเป็นเลเวลไว้ข้าซะเถอะ ภูตแห่งความตายเอ๋ย ฆ่าไอ้พวกเวรนั่นซะ ตายซะ ตายซะเถอะ ตายซะ ข้านี่แหละตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเศษเดนอย่างพวกแกน่ะ ยอมตายแล้วกลายเป็นเลเวลข้าซะเถอะ เราตั้งใจต่อยให้สลบด้วยซ้ำ เพราะ status ที่ลดลงเลยไม่มีแรงพองั้นเหรอ ทำไมแกยังไม่ตายล่ะ ภูตแห่งความตายก็ควรจะฆ่าให้ตายตามชื่อมันแล้วสิ ต่อให้มีความสามารถในการต้านทานการโจมตีเฉียบพลัน แต่ก็เป็นถึงพลังที่สามารถสังหารทะลวงเกราะได้เชียวเนาะ ถึงจะทะลวงเกราะต้านทานการโจมตีเฉียบพลันเข้ามาได้ก็จริงอยู่ แต่เพราะว่าเรามี SSR ตัวตายตัวแทนยังไงล่ะ ถึงจะโดนเผาเป็นเถ้าถ่านไปสักกี่ใบ ก็ไม่ได้น่าเสียดายอะไร SSR ตัวตายตัวแทน คือการ์ดที่รับความเสียหายการโจมตีเฉียบพลันแทนเราทันที หลังจากที่รับการโจมตีเฉียบพลัน การ์ดก็จะถูกเผาให้เป็นเถ้าถ่าน ทำให้ไม่สามารถเอากลับมาใช้ได้อีก ถึงจะเป็นการ์ดที่สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ก็ไม่ได้หายากอะไรนัก เราถึงได้ให้ทุกคนพกเอาไว้คนละหลายๆใบรวมถึงเราด้วย ว่าแต่แกคิดจะอยู่บนพื้นไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะ ที่แกไม่ได้ใช้ skill หลอมรวมเป็นหนึ่งตั้งแต่เริ่มต่อสู้ เป็นเพราะว่ามีข้อจำกัดอย่างระยะเวลาหรือผลข้างเคียงอะไรบางอย่างสินะ คงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆสินะ ถ้างั้นก็รีบลุกขึ้นมาซะสิ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะจบลงทันที ไม่ได้ทำอะไรหรอก <laughs> ไอเด็กเวรเอ้ย อย่าไม่ได้ใจไปหน่อยเลยนะ ขับมีแค่การรับมือการโจมตีเฉียบพลันได้ แพ้แค่นี้ แค่สร้างภูตรักษาขึ้นมาได้อยู่แล้วนะยังไงซะ status ของแกมันก็กำลังลดลงเรื่อยๆ จาก skill เหนือฟ้าใต้หล้า มีเพียงข้าผู้เหนือใครอยู่แล้วยังไงล่ะ status ลดลงงั้นเหรอ แล้วมันจะทำไมล่ะ ปลดปล่อย SSSR เสริมความเร็วขั้นสุด ทับซ้อน SSSR เสริมพลังป้องกันขั้นสุด SSSR เสริมพละกำลังขั้นสุด เออ ออก้าช่วย support ทีนะ วางใจได้เลยครับนายท่าน บทเพลงเสริมพลัง ดวงใจราชสีห์ การจะเอา status ที่ลดลงไปกลับมา มันง่ายนิดเดียว เพราะงั้น มีแค่2 skill แล้วมันยังไงล่ะ ก็แค่แปลกใหม่เท่านั้น เพราะถ้าความสามารถของแกคือคูณ2แต่ของฉัน มันไม่มีขีดจำกัดยังไงล่ะ ตอนที่167ไอเวนเอ้ย ถึงฉันจะตั้งใจที่จะจับตัวแกโดยที่ไม่ฆ่า แต่โทษฐานที่แกฆ่าและทำลายพวกพ้องของฉัน ฉันจะเอาคืนให้สะสมเลยล่ะ ภูตแห่งดาบ ภูตแห่งแรงโน้มถ่วง ภูตแห่งความมืด ภูตแห่งแสง ภูตอะไรก็ช่าง จัดการจัดการพวกมันซะ จงสำแดงพลังอันเหนือขอบเขตโพมีเทอุส ข้าจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหน แตะต้องนายท่านไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว ขอแค่เห็นการป้องกันได้ง่ายๆล่ะ แค่นี้นายท่านจัดการได้สบายๆอยู่แล้ว ข้านี่มันสุดยอดจริงๆ ให้มันได้อย่างนี้สิ นายท่าน นาซึนะ ฝากจัดการภูตพวกนั้นทีนะ ได้เลย นายท่าน อย่าเข้ามานะ อีกฝ่ายเป็นศัตรูที่เลเวลสูงแล้วก็จัดการได้ยาก ถ้าบรรยากาศที่สามารถสังหารได้แล้วก็ ปลดปล่อย SSR ดวงดารา SSR สุริยันพิฆาต SSR หอกเพลิงเริงระบำ ไม่มีทางจับมันได้แน่ ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย ฮะ บาเรียสีแดงงั้นเหรอ ไม่ได้รับความเสียหายจากเวทมนต์เลย บาเรียนั่นป้องกันการโจมตีเวททั้งสามได้งั้นเหรอ ข้าอุตส่าห์ยั้งมือเอาไว้ไม่ให้ส่งผลกระทบถึงหอคอย เพราะยายรสนิยมแย่หรือซีอาจอยู่ที่นั่นก็ได้แท้ๆ พอกันที ข้าจะทำให้ดาบภูตที่หลอมรวมเข้ามาคลุ้มคลั่งด้วยการหลอมรวมเป็นหนึ่งซะ คลุ้มคลั่งคิดจะฆ่าตัวเองงั้นเหรอ ความจริงข้าเองก็ไม่ได้อยากใช้วิธีนี้เลยสักนิด เพราะดาบภูตเสียหายขึ้นมาก็จะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป แต่ถ้ามันทำให้ข้าพวกแก และเอามาเพิ่มเลเวลข้าได้แล้วก็ มันจะเป็นยังไงก็ช่าง ไม่ว่าจะมิกิจอมเวทหอคอยยักษ์หรืออะไรก็ช่าง ข้าจะพังมันให้พินาศไปเลย ยอมมาเป็นเลเวลให้ข้าซะเถอะ ตอนที่168 พลังที่เหนือกว่า ทำให้ดาบคลุ้มคลั่งด้วยการระเบิดตัวเอง คือพลังเวทมากเกินไปแล้ว ถ้าระเบิดขึ้นมาทุกคนต้องโดนร่างแหไปด้วยแน่ รู้สึกได้ถึงพลังที่มากพอที่จะลบทั้งหอคอยยักษ์และเมืองทั้งเมืองได้เลย ถ้างั้นก่อนที่แกจะระเบิด ข้าก็จะสับให้ละเอียดเลย คอยดู ย่า คิดว่าการโจมตีแค่นี้จะได้ผลหรือไง ข้าถึงกับเอาอาวุธระดับตำนานมาระเบิดทิ้งเชียวเนาะ อย่าอวดดีไปหน่อยเลยนะ คิดเอาอาวุธระดับเดียวกันมาป้องกันงั้นเหรอ ไอเด็กเวรเอ้ย แกน่ะ ตายซะเถอะ ย่า การโจมตีของนาซึนะไม่ได้ผลเลยเนี่ยนะ เออ โทษฐานที่ทำให้ข้าโกรธนี่คือการลงทัณฑ์ที่พวกเศษเดนที่เป็นได้แค่เลเวล กล้ามาต่อกรกับข้า ตายซะ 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 จงตายและกลายมาเป็นเลเวลข้าซะ ไอ้พวกเศษเดนเอ้ย นาซึนะถอยออกมาจากมันซะ รับทราบ ถ้ามันถึงกับใช้แพทย์ลับเราก็ เราเองก็คงจะต้องใช้เหมือนกัน บทผนึกขั้นที่1พัฒนาการกลืนกินวิญญาณ โค้ด 9999 กุนเนียแห่งความตาย อือ อือ ถ้าจะฝ่าสิ่งนี้เข้าไป เราต้องการพลังมากกว่านี้อีก ถึงจะไม่รู้ว่าแกคิดจะทำอะไรก็เถอะ แต่นั่นมันเปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์สิ้นดี เอลี่ ข้า ช่วยบทผนึกขั้นที่2ของกุนเนียให้ที ท่านเทพไร้ ถ้าทำอย่างนั้นร่างกายของนายท่านก็จะ เอลี่ เราไม่มีเวลาแล้ว เร็วเข้า พลังเวทของไดโกะจะระเบิดตอนไหนก็ได้ ขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ ทุกคนต้องโดนร่างแหจนกลายเป็นเถ้าถ่านแน่ พวกเราไม่มีเวลามาเลือกแล้ว รับทราบค่ะ บทผนึกขั้นที่2ระเบิดดวงวิญญาณ โค้ด ความไม่เชื่อ ความโง่เขลา การปฏิเสธ ความไร้อารมณ์ ความตัณหา ความโหดร้าย ความน่ารังเกียจ ความโลภ ความแปรปรวน วัตถุนิยม ต้นไม้แห่งความชั่วร้ายเอ๋ย จงขจัดวงจรแห่งความเวียนว่ายตายเกิด และชี้บาปให้เป็นประจักษ์ คุณเนี้ยแห่งความตาย เออ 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 เออ